สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป หก ในหน้าที่หนึ่งร้อยแปดนั่นเองนะคะ วันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่สิบสองเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะใช้หนังสือเพิ่มอีกหนึ่งเล่มนะคะ ก็คือเป็นวรรณคดีลำนำนั่นเองบทสุดท้ายแล้วนะคะ บทที่หก เรื่องสมุดมิตรภาพค่ะ เรื่องนี้ค่อนข้างสั้นถ้าเทียบกับห้าบทที่ผ่านมานะคะ ในวรรณคดีลำนำนะ ในเรื่องสมุดมิตรภาพนะคะ เขาพูดถึงอะไร ทุกคนก็ลองไปอ่านดูนะคะ พออ่านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกัน วันนี้มีแค่ห้าข้อค่ะ นิดเดียวนะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ถามหาว่าความคิดใดที่ทำให้ชาลีเนี่ยรู้สึกใจหายนะคะ ความคิดใดที่ทำให้ชาลีรู้สึกใจหาย จำชื่อได้แล้วเนาะว่าชาลีเป็นใครนะคะ ความคิดก็คือนะคะ เวลาค่ะ เวลาแห่ง การ จากลานะคะ เวลา แห่ง การ จาก ลา ใกล้เข้ามานะ เวลาแห่งการจากลาใกล้ เข้า มา เนื่องจากนะคะ เพราะอ่ะเพราะก็ได้ เพราะนะคะ เพราะชาลีนะ เพราะชาลีและเพื่อนๆเป็นไงคะ จบปหกไหม จบปหกนั่นเองนะคะ จบการศึกษาหรือว่าสำเร็จการศึกษาแล้วนั่นเอง เนื่องจากชาลีและเพื่อนๆนะคะ จะสำเร็จการศึกษา ก็คือจะจบปหกแหละ ประมาณนั้นนั่นเองเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ การศึกและสานะคะ ทีนี้ข้อที่สองเขาก็เลยถามว่านักเรียนเห็นด้วยกับการเขียนสมุดมิตรภาพหรือไม่นะคะ เมื่อสำเร็จการศึกษาเนี่ย หรือไม่ เพราะเหตุใดนะ เห็นด้วยเปล่าเวลาที่เราเขียนสมุดมิตรภาพอ่ะเห็นด้วยค่ะ เห็นด้วย เห็นด้วยนะ เห็น ด้วย เพราะอะไรทำไมถึงเห็นด้วย เพราะนะคะ เพราะการที่เขียนสมุดมิตรภาพเนี่ยเขาให้เพื่อนเขียนเพราะอะไร เพราะจะได้เป็นการบันทึกความทรงจำถูกไหมว่าเราเคยเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เพราะจะได้เป็นการนะคะ เพราะจะได้เป็นการ เก็บความทรงจำนะคะ เก็บ ความ ทรงจำ กับเพื่อนๆ กับ เพื่อนๆ นี้ใช่ไหมอ่ะ กับเพื่อนๆ ที่นะคะ ที่ ที่ เคย อยู่ด้วยกัน ที่เคยอยู่ด้วยกัน ต่อมาข้อที่สามนะคะ เขาถามว่าสมุดมิตรภาพของมะปรางเนี่ยมีความพิเศษในเรื่องใดบ้างนะคะ ก็เอาตรงที่เขาบรรยายอะที่เพื่อนที่เพื่อนๆบรรยายบอกว่าสมุดมิตรภาพของมะปรางมีรูปร่างเป็นยังไง มีลักษณะเป็นยังไงนะคะ ก็คือหนึ่งเลยดูเป็น ดูเป็นไทยที่สุด ดูมีความเป็นไทยประมาณนั้นเนาะ ดูเป็นไทยที่สุดนะคะ เป็นยังไงอีกลักษณะ เพราะนะคะ ทำไมถึงบอกว่าดูเป็นไทยที่สุดคะ เพราะทำจากกระดาษอะไรเอ่ย เพราะทำจาก กระดาษสา นะคะ เพราะทำจากกระดาษ สา เนื้อดี เนื้อดีด้วย เออ นะคะ ทำจากกระดาษสาเนื้อดี ปกแข็งค่ะ หน้าปกเขานะ เป็นแข็งๆนะ ปกแข็ง เย็บด้วยด้ายสีขาวนะคะ เย็บ ด้วย ด้ายนะคะ ด้ายสีขาวๆเนี่ยแหละเอามาเย็บสันเล่ม นะ ด้ายสีขาวนะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีอะไรอีกไหม มีตกแต่งค่ะ มีการตกแต่งด้วย ด้วยอะไร ตกแต่งด้วยรูปวาดต่างๆนะคะ ภาพวาดต่างๆนั่นเองนะ ด้วยรูปวาด ต่างๆ ได้ไหม ได้นะคะ ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ถามว่าทำไมชาลีจึงอยากให้ผมแกละเนี่ยเขียนสมุดมิตรภาพให้กับมะปรางและเพื่อนคนอื่นด้วย เออ ทำไมถึงอยากให้ผมแกละมาเขียนใช่ไหมให้กับมะปรางไม่แค่มะปรางให้เพื่อนคนอื่นๆด้วยที่อยู่ในชมรมคนรักวรรณคดีนะคะ สาเหตุเพราะ เพราะพวกเขานะคะจะได้ระลึกถึงค่ะสาเหตุเนาะเด็กชายที่ทำให้เขารักนะคะ คือให้เพื่อนๆน่ะได้ระลึกถึงผมแกละนะคะ เด็กชายที่เป็นคนที่ทำให้ชาลีเนี่ยรักแล้วก็เห็นคุณค่าของวรรณคดีไทย จนเกิดเป็นชมรมนี้ก็คือชมรมคนรักวรรณคดีขึ้นมานั่นเองนะคะ ชาลีก็เลยแบบเอออยากให้ผมแกละมาเขียนให้เพื่อนๆบ้างจังอะไรเงี้ยเนาะต่อไปนะคะ ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายบอกว่า ถ้านักเรียนจะต้องเขียนบรรยายความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนรักในสมุดมิตรภาพจะเขียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะ ถ้าจะเขียนใช่ไหมว่าความรู้สึกที่มีต่อเพื่อนในสมุดเนี่ยจะเขียนเกี่ยวกับอะไรบ้างอ่ะตัวอย่างนะคะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างว่าเขียนอะไรบ้าง เราก็อาจจะบอกว่าเขียนนะคะเกี่ยวกับจุดเริ่มต้นที่ทำให้เป็นไงรู้จักกันใช่ไหมเหตุการณ์สำคัญค่ะที่เป็นไงคะเคยทำร่วมกันเออเรากับเพื่อนอยู่โรงเรียนใช่ไหมเคยทำอะไรบ้างแล้วก็อาจจะเป็นแบบว่าคำอวยพรนะคะก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเติบโตบางคนอาจจะไม่ได้เรียนโรงเรียนเดียวกันอีกต่อไปใช่ไหมคะประมาณนี้เนาะหน้าที่หนึ่งร้อยแปดนะคะห้าข้อได้ตามนี้เลยส่วนหน้าที่หนึ่งร้อยเก้ารอติดตามได้ใน อี พี ต่อไปอย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe เราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย